ผ้าเหลืองน้อยห้อยหู ไม่น่าดูยุคใหม่สมัยนี้ ว่าสมัยก่อนนี้นะเขาจะมีครอบครัวกัน มีสามีภรรยาต้องไปบวชไปเรียนไปหาวิชามาก่อน ถ้าไม่มีวิชาความรู้มีความรู้คู่คุณธรรมเนี่ยเขาจะไม่ยกลูกสาวให้ เพราะเขากลัวลูกสาวมีปัญหา จึงต้องมาบวชเรียนเพราะอะไรจึงเรียกว่าบวชเรียนบวชตัวนี้แปลว่าเรียนหนังสือเรียนวิชาการเพราะมาสมัยร้อยปีผ่านมาหรือหกเจ็ดสิบปีนั้นโรงเรียนไม่มี ต้องเรียนหนังสือวัด วัดเป็นอุทยานในการศึกษา วัดเป็นมหาวิทยาลัยมีทั้งราชบุรุษ การปกครองนิติศาสตร์มีทั้งเศรษฐกิจ เศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต มีทั้งศิลปหัตถกรรม ตลอดกระทั่งตำราตำราพิชัยสงคราม ตลอดกระทั่งดนตรีดีสีตีเป่าสอนในวัดอุทยานแห่งการศึกษา เพราะโรงเรียนไม่มีมีอยู่ในวัดแห่งเดียว เลยก็แยกจากโรงเรียนออกจากวัดมาเช่นกรมศิลปากรเป็นต้นช่อฟ้าหน้าบานคำทวยพวกศิลปหัตถกรรมมาจากวัดทั้งนั้น มาจากวัดตำราตำราพิชาสงครามก็มาจากวัด บวชแล้วก็จะไปเป็นสมัครเป็นทหารขององค์องค์พระราชาแห่งกรุงศรีอยุธยาได้ มันออกมาอย่างนี้ชัดเจน ชัดมากนะจะมีประโยชน์ต่อผลแก่ท่านทั้งหลายเอง นี่ปัญหามันเกิดจากวัดอันนี้อันหนึ่ง ขอเจริญพรว่าวัดทำไมผ้าเหลืองน้อยห้อยหู เดี๋ยวถ้าจะมาพูดแล้วท่านจะเห็นด้วย เมื่อก่อนนี้เขามาบวชกันเนี่ยอย่างตามหนึ่งพรรษา ต้องศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ศึกษาเรียนศิลปศาสตร์ เรียนวิชาชีพเรียนแพทย์เรียนหมอในวัด แล้วก็ถึงได้วิชาความรู้แล้วก็ศึกษาลาเพศไปก็ไปครองรักครองเรือนสร้างความดีไม่แช่เชือนในครอบครัว เดี๋ยวนี้เป็นยังไงบวชเจ็ดวัน บวชสิบห้าวันไม่ได้เลยเลยนะ ไม่ได้เลยจากวัดไปเลยไปได้มีครอบครัวก็มีปัญหา ธรรมะไม่ได้ไปเลยนะ ท่านทั้งหลายลงไปถัวเฉลี่ยตามวัดบ้านนอกดูตามบ้านกรุงเทพไม่ทราบเราไม่อยู่กรุงคนอยู่กรุงเทพ บวช สิบวันสิบห้าวัน นะไม่รู้มองไม่เห็นสึกแล้วสึกแล้วก็ไปสร้างปัญหาครอบครัว แล้วก็หาว่าศาสนาไม่ดี บอกอย่าไปบวชเลยไม่ได้เรื่อง ถูกต้อง ที่ไม่ได้เรื่องถูกต้องทำไมไม่ได้เรื่องเพราะไอ้คนมาบวชมันไม่เอาเรื่องเอาราว แค่สิบวันมันจะได้เหรอสิบวันได้เหรอนี่แหละผ้าเหลืองน้อยห้อยหูยุคใหม่สมัยนี้เกิดกุลิยุค แล้วก็สึกไปแล้ว ปกครองตัวก็ไม่ได้ ปกครองตนปกครองตัวปกครองครอบครัวก็ไม่ได้ แก้ปัญหาชีวิตก็ไม่ได้แล้วไหนเลยจะไปมีครอบครัวล่ะ โบราณถือนัก ท่านทั้งหลาย ถ้าย้อนถึงอดีต ย้อนยุคย้อนสมัยท่านจะเห็นด้วย ว่าสมัยปู่ย่าตายายท่านปู่ย่าตายายเรียนหนังสือที่ไหนไม่ใช่เรียนที่วัดนะกข้อกอกาอักขระสัญญาโทพระบาลีทั้งหลายอย่าดูถูกวัด อย่าดูดูถูกสถาบันการศึกษา คือวัด วัดจะเป็นแหล่งวิชาการสำคัญเมื่อสมัยโบราณตั้งแต่สุโขทัยมาแล้ว เจ็ดร้อยแล้วซื้อไทยสี่ร้อยสิบเจ็ดปีแห่งกรุงศรีอยุธยาสองร้อยปีรัตนโกสินทร์วัดทั้งนั้น ท่านจะไปดูโบสถ์พระแก้วดูดูโบสถ์พระแก้วศิลปะหัตถกรรมมาจากวัดทั้งหมด สวยงามน่าทัศนาชมฝรั่งบอกเมืองสวรรค์เทพไทยนิรมิต ก็คือชีวิตของคนไทย มันมีความหมายอยู่อย่างนั้นใช่ได้แล้ว มีความหมายอย่างนั้น นอกเหนือจากนั้นแล้ว สถาบันวัดเพราะอย่าง ท่านทั้งหลายขอประทานโทษนะถ้ามีบุตรธิดาของท่านเอง ควรจะบวชให้อย่างต่ำ หนึ่งพรรษา อย่าบวชเจ็ดวันเลยขอบิณฑบาต เป็นชายชาติเชื้อน่าจะเหลือวิสัย น่าจะทุบตัวให้มันดี บวชทั้งทีเอาดีไม่ได้เหรอ บวชทั้งทีไม่ไม่ได้ บางทียังไม่ทันบวชเลย ไปหาหมอดูวันศึกแหละ วันศึกโชคดีวันไหนศึกมาจะเป็นเศรษฐี เป็นได้ยังไง ยังไม่ทันบวชเลยดูหมอดูแหละ ไปบวชวันวันบอกว่าจะบวชกี่วันสิบห้าวัน แล้วจะศึกวันนี้ด้วย ศึกวันอะวันอาทิตย์ บอกไปบวชที่อื่น วันวันไม่รับ บวชกล้วยบวชฟักทองนะ บวชชีใส่น้ำกะทินะ ไปบวชที่อื่น บวชรับบวชรองนะบวชคลองประเพณีแล้วบวชหนีสงสารนะบวชผลานก็สุขบวชสนุกตามเพื่อนเลย บวชอกหักก็บวช อกหัก หลักลอย บวช บวชคอยงาน ถ้างานได้มาแล้วศึกมานั้น อกหักหลักลอย บวชคอยงาน บวชสังขารเสื่อม สังขารเสื่อมเมียไล่ไปก็ไปบวชอย่างนั้นเหรอ ต้องบวชด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ถึงจะได้ผลมรรคได้ผลขึ้นมาทันทีอย่ารอรีจะประการใด ขอฝากพี่น้องเราชาวพุทธศาสนิกชนถ้ามีลูกทั้งทีเอาดีให้ได้กับการบวช เอาลูกไปฝากฝังพระพุทธศาสนา ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรมอย่างต่ำก็ปริญญาโทแล้ว ขอฝากไปเลยนะมีลูกอย่าเป็นแค่ปริญญาตรีนะ ปริญญาตรีปฐมสี่รุ่นเก่า ไม่เห็นมีน้ำยาเลยเนี่ยนี่ปริญญาตรีห้าคนไปสอบพานลงที่ศรีนครินทร์วิโรฒสอบตกหมดเลย ขนาดปริญญาตรีสอบพานลงตกก็น่าอับอายมากก็ปฐมสี่รุ่นเก่า ถ้ามีลูกอย่างต่ำต้องปริญญาโท ปริญญาตรีรุ่นใหม่เนี่ยคือปฐมสี่รุ่นเก่ารุ่นสมัยจอมพลปพิบูลสงคราม เขาเรียนเก่ง อาตมาเมื่ออยู่ชั้นประถมสองท่องได้หมดคือปฐมจัญญา แล้วมาพิมพ์แจกกันไปเรียกว่ามารยาทไทย ท่องได้หมดแค่ประถมสองเนี่ยท่องได้ นี่ชัดเจนเดี๋ยวนี้ไม่มีอ่ะนี่แหละผ้าเหลืองน้อยห้อยหู สถาบันวัดเป็นอย่างนี้แหละ บวชเจ็ดวัน บวชสิบห้าวันแล้วสึกสึกไม่ได้เลยเลย ธรรมะตัวเดียวไม่มีไปเลย ไม่ได้แล้วกลับไปก็เป็นเกเรเกเสเลยก็ไปลงโทษวัดไม่ดี โทษศาสนาไม่ดี โทษตัวคุณไม่ดีมั่งไม่ได้เหรอ